8 เดือน 10 วันที่สถิติโลกของวงการทองคำต้องจารึกเอาไว้ว่าทองคำโลกเกิน 4,000 ดอลลาร์ และขึ้นไปไกลถึงระดับ 4,059 ดอลลาร์ และในขณะเดียวกันนี่คือการให้ผลตอบแทนของทองคำที่เดินทางมาถึงสูงสุดของปีนี้แล้ว 54% และยังจะไปต่ออีกหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราถอยกลับไปในวันที่ 8 เดือน 10 กันนิดหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าวันที่ 8 เดือนตุลาคม 2025 โลกจะได้เห็นราคาทองคำที่ขึ้นไปสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ หลังจากที่ไล่ราคามาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นผมจะย้อนท่านผู้ชมอีกเพียงแค่ 2 วัน ให้รู้ครับว่านี่คือสถิติที่ต้องจดจำไว้ และมันจะถูกทำลายอีกหรือไม่เราต้องว่ากันต่อนะครับคือวันที่ 8 เดือน 10 เนี่ย Gold Spot ทองคำส่งมอบทันทีนี่นะครับปิดนะฮะ 4,050 ดอลลาร์ 24 เซนต์เฉพาะใน 24 ชั่วโมงจนถึงวันที่ 8 เนี่ยขึ้น 64 เหรียญคือ 1.7% และนั่นเป็นวันสุดท้ายที่ทองคำเนี่ยไล่สะสม 4 วันติดต่อกันเนี่ย204 ดอลลาร์ 46 เซนต์หรือ 4.8% กลายเป็นราคาทองคำที่ปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของ Gold Spot เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เดือน 10 แต่ในขณะเดียวกันมีราคาสูงสุดระหว่างวันของคืนวันนั้นด้วย ซึ่งเกิดขึ้นวันที่ 8 เดือน 10 ด้วย ก็คือ 4,059 เหรียญ 5 เซนต์สูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และเชื่อไหมครับว่านั่นเป็นเพียงแค่วันแรกเท่านั้นที่ราคาทองคำ Gold Spot ของโลกนั้นปิดเหนือ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐยืนได้ด้วย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันที่ 8 สถิติมันสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ขณะที่ Gold Future เราไปดูกันนิดหนึ่งก็มันคือวันที่ 8 เดือน 10 เหมือนกัน ปรากฏว่า 8 ตุลาคมนะฮะ Gold Future เนี่ยขึ้นไปถึง 4,070 เหรียญ 50 เซนต์ขึ้น 66 เหรียญ 10 เซนต์นะฮะ 24 ชั่วโมงของวันนั้น Gold Future ขึ้น 1.7% และเป็นวันสุดท้ายด้วยที่ 4 วันทำการติดต่อกันกับ Gold Future ราคาสะสมขึ้นมา 220 เหรียญ 20 เซนต์ 3.2% และนั่นก็เป็นราคาสูงสุดระหว่างวันด้วยของ Gold Future ปิดที่ 4,070 เหรียญ 50 เซนต์เราดูสถิติไปพร้อมกันนะฮะ และเดี๋ยวจะรู้ครับว่าวันที่ 8 มันสวยขนาดไหนนะครับ 8 เดือน 10 นอกจากสถิติที่ผมพูดไปแล้ว แล้วรู้ไหมครับว่า สถิติของการทำราคาทองคำ Gold Spot นะครับเอาตัว Gold Spot ก่อนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมนั้นเกิดสถิติทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม 45 ครั้ง 45 ครั้งเลยนะครับ และตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงวันที่ 8 เดือน 10 ทองคำ Gold Spot ทำสถิติให้ผลตอบแทนหรือส่วนต่างราคาจากต้นปีขึ้นสูงสุดของปีนี้แล้วครับ 54% ก่อนที่จะมาถึงวันที่ 9 เดือน 10 ตามเวลาในนิวยอร์กซึ่งถูกเทขายนะครับ 54% นะฮะ ขณะที่ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย 27% เหลือเชื่อเลย ใครจะไปนึกครับว่าปีหนึ่งเนี่ยนะมันจะมีในชีวิตของคนเราที่ทองคำพุ่งตั้ง 54% และนั่นหมายความว่าเป็นราคาที่สูงสุดในรอบ 46 ปีหรือปี 1979 ยังมีต่อ Gold Spot ในเดือนตุลาคมรู้ไหมครับว่าทำสถิติสูงปิดสูงสุดในกี่วัน 5 วันฮะไล่มาตั้งแต่วันที่ 1 3,861 ไล่มาวันที่ 3 3,884 มาวันที่6เนี่ย 3,970 มาวันที่7เนี่ย 3,985 จนกระทั่งถึงวันที่ 8 เดือน 10คือวันสุดท้ายคือ 4,050 นี่คือเดือนตุลาคม 5 วันนะฮะ จากทั้งหมดวันนี้เราเดินทางมาถึงเท่าไหร่ ถ้านับตามเวลานิวยอร์กคือมัน 9 วัน แต่ 5 วันทำ new high คิดดูสิครับมา Gold Future ต่อนะครับสำหรับ Gold Future ในเดือนตุลาคมเนี่ยทำสถิติทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะฮะ วันที่1เนี่ย 3,897 วันที่3เนี่ย 3,908 วันที่7เนี่ย 4,400 และวันที่ 8 คือ 4,070 ดอลลาร์ 9 วัน Gold Future ทำสถิติ New High 4 วัน เหลือเชื่อเลยครับนะฮะเพราะพอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยผมถึงบอกว่าอยากให้ดูสถิติของวันที่ 8 เดือน 10 กันนิดนึงก่อนที่อยู่ดีๆทองคำเกิดเททิ้งในวันที่ 9 เดือน 9 คือคืนที่ผ่านมานะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับ ถึงได้ถามท่านผู้ชมไงว่าตกลงท่านผู้ชมคิดว่าทองคำโลกตอนนี้เกิดภาวะฟองสบู่เกิดหรือยังไม่เกิด ถ้าใครคิดว่าเกิดพิมพ์เกิดถ้าใครคิดว่ายังไม่เกิดพิมพ์ยังไม่เกิดแล้วส่งมานะครับทีนี้ไอ้ด้วยเหตุผลที่มันร้อยเรียงมาทั้งหมดจนถึงวันที่ 8 เดือน 10 ที่ดันทองคำขึ้นมาถึง 4,000 แล้วรู้ไหมครับว่า 4,000 เนี่ยเร็วกว่าทุกสำนักที่คาดไว้ด้วย แต่มีอยู่สำนักหนึ่งที่แม่นนะฮะ ไม่บอกหรอกสำนักไหนและเป็นสำนักที่เตือนด้วยนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่แตะ 4,000 แล้วเนี่ยจะหลุด 4,000 แน่ๆอยากรู้ไหมข่าวนี้ยังไม่บอกยังไม่เล่าฟังนี้ก่อนนะฮะทีนี้พอปรากฏว่าผมไล่ราคาผมไล่ประวัติศาสตร์ผมไล่ตัวเลขและผมไล่สถิติให้ฟังเมื่อสักครู่เราจะเห็นเลยนะครับว่าการไล่ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงว่าราคาทองคำมาจนถึงจุดที่เกิด bubble หรือฟองสบู่อาการนี้จริงหรือไม่จริง อย่าพูดถึงแตกหรือไม่แตกอันนั้นเป็น step ต่อไปนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงตุลาคมที่เดือดๆมาเนี่ย เอาแค่ประมาณ10วันแรกเนี่ยก็สถิติ new high ไปแล้ว 4-5 วันนี้นะครับและถ้าไล่กันเดือดๆจริงๆคือตั้งแต่กันยายนถูกไหมฮะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยกำลังมั่นอกมั่นใจว่าดอกเบี้ยต้องลงโดยเฉพาะแบงก์ชาติสหรัฐ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมั่นใจว่าดอลลาร์ต้องเสื่อมหรือว่าดอลลาร์ต้องอ่อนค่าในระยะยาวทุกคนก็มองเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะ มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนเพราะว่านโยบายในการทำให้ดอลลาร์อ่อนและลดดอกเบี้ยต่อนี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ต้องการอยากจะทำถูกไหมฮะสิ่งที่มองต่อไปก็คือว่านะฮะความต้องการซื้อทองคำของธนาคารกลางตอนนี้ยังไงก็ยังนำอยู่ถูกไหมครับและนำด้วยธนาคารกลางที่อยู่ในประเทศที่เกิดใหม่ด้วยกันทั้งสิ้นเลยนะครับด้วยเหตุผลเพราะอะไรฮะอย่าลืมว่าธนาคารกลางเกิดใหม่อยู่ในประเทศพวกเกิดใหม่และเป็นประเทศที่บางส่วนจะมีด้อยพัฒนาด้วยเนี่ยมีภาระหนี้สินของตัวเองที่เกิดขึ้นจากการกู้หนี้ยืมสินระหว่างประเทศหรือการให้กู้ยืมโดยเสน่หาจากบรรดาสถาบันการเงินพวกพัฒนาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศเกิดใหม่หรือด้อยพัฒนาแบกหนี้สูงอย่างมากๆสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศสกุลเงินของเขาพวกนี้มีความคงเส้นคงวาคืออะไรฮะ ใส่ทองครับโถมทองเข้าไปทันทีเพื่อ หย่อนความเสี่ยงจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าหย่อนจากภาระหนี้ของตัวเองที่อยู่ในสกุลต่างประเทศที่มากมายเข้าถือทองคำต่อเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามแงะใช้คำว่าแงะนะแกะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าลึกๆของการที่ทองคำเนี่ยไล่เส้นหรือว่าขึ้นมาถึงขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับดังนั้นด้วยวันที่ 8 เดือน 10 จึงกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าอยากให้ไปต่อก็จริงแต่ว่าถ้ามันเจอของการทิ้งออกไปเพียงแค่วันเดียวตอนนี้แล้วเสียศูนย์ยืนแค่ 4,000 ดอลลาร์ได้แค่เพียงวันเดียวโดยเฉพาะ gold spot แล้วเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูครับว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับอันนี้น่าตามกันต่อนะฮะว่าไว้ถ้าหากว่ามันได้ไปต่อได้เราจะได้คุยกันเรื่องนี้กันต่อเดี๋ยวท่านผู้ชมครับนั้นตั้งคำถามไปแล้วตอบก็ด้วยนะฮะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ทองคำโลกนะผมใช้คำว่าทองคำโลกนะเกิดภาวะฟองสบู่เกิดหรือยังไม่เกิดถ้าใครคิดว่าเกิดพิมพ์เกิดนะฮะถ้าใครคิดว่ายังไม่เกิดพิมพ์ไม่เกิดแล้วส่งมานะครับ